หัวข้อสอบก่อนนะครับเรามาดูซิรายละเอียดหัวข้อสอบว่ารอบ2เนี่ยวิชาเทคโนโลยีมันมีอะไรบ้าง ถ้าเป็นหัวข้อใหญ่นะครับหัวข้อแรกก็คือวิทยาการการคำนวณครับ อัลกอริทึมนะครับอันนี้พี่บอกเลยว่าที่พี่ติ๊กเนี่ยออกทุกปีนะครับข้อสอบเทคโนโลยีออกมา3ปีนะครับก็ออกหัวข้อนี้ทุกปีเลย เพราะเทคโนโลยีของพี่ก็จะสอนตั้งแต่พื้นฐานเลยนะครับ บางคนเนี่ยพี่เข้าใจว่าไม่ได้เรียนคอมที่โรงเรียนเลยนะครับน้องกังวลว่าโอเคเดี๋ยวเราจะเข้าใจไหม มันไม่ได้แบบว่าถามโค้ดยากขนาดนั้นนะครับมันถามเป็นพื้นฐานครับมันถามเป็นพื้นฐานเลยแต่พี่ก็จะปูพื้นฐานให้นะครับตั้งแต่โปรแกรม Scratch นะครับ Python Java และภาษา C พี่สอนครบรวดเดียวเลยครับทุกภาษาพี่จะสอนพื้นฐานให้เพื่อเราเอาไปทำข้อสอบได้ นะครับ เขาคงไม่ใจร้ายมานั่งให้เราเขียนโค้ดรายละเอียดเยอะขนาดนั้นส่วนใหญ่เขาจะให้โค้ดมาแล้วเราก็ไล่นะครับ ซึ่งเดี๋ยวน้องลองเรียนวันนี้ดูนะครับ พี่จะให้น้องเรียนกับพี่แล้วตอนก่อนท้ายคาบพี่จะให้เราลองฝึกทำข้อสอบสอวนปี67ดู ถ้าน้องเข้าใจน้องทำได้แสดงว่า part เนี้ย น้องน่าจะไปได้นึกออกไหม หัวข้อที่2ครับ เป็นการรวบรวมข้อมูลปฐมภูมิประมวลผลการรวบรวมข้อมูลก็คือเป็นแนวสถิตินะครับ หัวข้อนี้พี่มีข้อสอบเก่าอยู่นะครับเขาเคยออกมาว่าโอเค เรามีร้านตัดผมอยู่ร้านหนึ่งมีคนอยู่ลูกค้าอย่างนี้ต้องการจัดการยังไงให้ลูกค้าได้จำนวนเยอะที่สุดนะครับมันเป็นแนวข้อสอบเชิงคิดวิเคราะห์เขาเรียกว่าแนววิทยาการคำนวณครับเดี๋ยวนี้มีตัวอย่างโจทย์ด้วยครับ หลักการทำงานคอมพิวเตอร์นะครับอันนี้พี่บอกเลยว่าต้องจำสองอันเนี้ยต้องจำหมดเลย เขาออกหัวข้อไหนก็ได้เหมือนอย่างปีที่แล้วเนี่ยพี่เก่งตรงไปนะ พี่ก็บอกว่าลองให้เด็กในคอร์สพี่เนี่ยลองไปอ่าน part ที่มันเกี่ยวกับค่าความจุของแรม แล้วมันออกจริงๆเขาถาม ตรงตัวเลยนะว่าโอเคเรามีจิกะไบต์เท่านี้เราจะแปลงไปเท่านี้ ต้องเอาทำอะไรบ้างเดี๋ยววันนี้มีตัวอย่างข้อสอบให้ดูด้วย แล้วก็ในคอร์สพี่ก็จะมีสรุปนะครับโอ้โหสรุปนี้เป็น100หน้าเลยครับพี่ได้ทำการรวบรวม ส่วนสำคัญให้มาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คืออ้างอิงจากหนังสือเทคโนโลยีวิทยาการคำนวณตั้งแต่ม.1 จนถึงม.5 เลย ที่รวบรวมให้แล้ว คือพี่จะบอกน้องว่า เขาจะออกหัวข้อไหนก็ได้ครับอยู่ๆเขาจะถามเลยว่า ไมโครโฟนทำงานยังไง ไมโครโฟนทำงานยังไงแล้วน้องก็จะงงว่าเอ้ยต้องเขาถามได้พี่มันใครจะไปรู้ใช่ไหม อ้างอิงจากหนังสือครับ หนังสือสสวทมีนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องอ่านให้ครบนะครับพี่ก็ทำสรุปไว้เหมือนกันนะครับ ต่อมาครับอีกหัวข้อหนึ่งก็คือเป็นการออกแบบเทคโนโลยีแนวเชิงวิศวกรรม หัวข้อนี้นะครับที่เคยโพสต์ข้อสอบเก่าไปให้แล้วทั้งในไลน์ กลุ่มต่างๆที่พี่มีและ Open Chat แล้วก็หน้าเพจครับ อย่างเช่นเขาให้อุปกรณ์มานะ อุปกรณ์มี LED มีนู่นมีนี่มีนั่น ประมาณ 9-10 อย่างแล้วเขาก็ถามว่าเขาต้องการเอาอุปกรณ์เนี่ย ไปทำตู้อบ กล้วยอย่างเงี้ย น้องก็แค่เขียนแผนผัง ขึ้นมาเขียนระบบขึ้นมาที่เขาเรียกว่าระบบซับซ้อนครับเขียนแผนผังขึ้นมาเราเรียกว่าระบบซับซ้อน ระบบซับซ้อนคืออะไรนะครับชื่อเหมือนจะยากแต่มันไม่ได้ยากนะครับแต่มันเป็นแนวความคิดเชิงวิศวกรรม ซึ่งพี่จบวิศวกรรมไฟฟ้ามาครับ พี่เคยเรียนวิชานี้แบบละเอียดมาแล้ว ก็คือออกแบบแนวเชิงวิศวกรรมเลย ส่วนหัวข้อที่3นะครับก็เหมือนเดิมครับจำครับจำครับ นอกจากจำแล้วเนี่ยพี่ว่าปีนี้เขาน่าจะมีคำนวณด้วย อันนี้พี่เดาทางนะ คือพี่ไม่มีทางรู้ข้อสอบครับไม่มีใครรู้ข้อสอบแน่นอนนะครับแต่พี่ก็จะพยายามเก็งให้ พี่ก็พยายามกลั่นกรองว่าโอเคเขาน่าจะมีคำนวณบ้างนะ ประมาณนี้นี่คือ2หัวข้อใหญ่นะครับที่น้องจะต้องเจอตอนที่เราไปสอบวมวรอบ2เพราะฉะนั้นคนที่ติว kosen ก็ติวด้วยกับกลุ่มนี้และพี่จะสอนแยกให้ สอนเสริมให้นะครับสำหรับคนที่อยากจะเข้าทั้ง2โครงการเลย นะโอเคครับก็เดี๋ยวค่อย มาเจอกันในคอร์สนะครับตอนที่เราเจอรอบ2เดี๋ยววันนี้พี่จะเริ่มสอนแล้ว